ขอบคุณทางแบรนด์มากๆเลยนะคะ ที่ยังมีตาอยู่ใน PR list อยู่เพราะเราเนี่ยก็ด่ากันไปเต็มที่จัดหนักจัดเต็มไม่ยั้งเลยทีเดียว ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่เยอะไม่ชีสไม่ชีสคืออะไรอะอยากชีสได้ไหมชอบกินชีสอะจับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้หรือเปล่าบ้าตามไม่ทัน <laughs> คือมันเยิ้มจนแบบมันไหลไหลลงมาแบบติ่งๆตรงปากแล้วไหลมาเลอะคางอะรู้สึกว่ามันแบบน่ากลัวแม่น้ำตาลไปเปล่าแม่มันแบบมันไหม้ไปเปล่า
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาก็จัดเต็มแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าหน้ายังดูซีดๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ทาปากค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยตามีตัวนี้ค่ะ จะมารีวิวกันนะคะของ La Glace เอ้ยพูดถึง La Glace เนี่ยไอตาได้ request มาบ่อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าไอตาเคยรีวิว La Glace ตั้งแต่วิดีโอแรกแล้วคือแบบด่ากระจุยตุ๊บมากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะเขาก็พัฒนาแบรนด์ขึ้นมาดีขึ้นมาก แบบออกสินค้าใหม่คือแบบว่าลบคำสบประมาทไปได้เวอร์ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขาออกเป็นลิปตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นลิป Glaze Gloss นะคะ อันนี้ตาได้เป็น box set มาทั้ง 3 สีเลยก็ขอบคุณทางแบรนด์มากๆเลยนะคะ ที่ยังมีตาอยู่ใน PR list อยู่เพราะเราเนี่ยก็ด่ากันไปเต็มที่จัดหนักจัดเต็มไม่ยั้งเลยทีเดียว แต่ก็แบรนด์ก็ยังใจดีแล้วก็ขอบคุณในตามาบอกว่าพี่ตาเป็นแบบว่าส่วนสำคัญที่ทำให้แบรนด์ได้พัฒนาเลยนะคะ แต่ก็โอ้ยยินดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย แล้วขอบอกเลยนะว่าไม่ว่าจะซื้อเองหรือสปอนไอตารีวิวตามจริงทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตนี้กันนะคะ อันนี้กล่องเนี่ยนะคะเขาออกแบบมาเหมือนกล่องบุหรี่เลยดูดิ เปิดอย่างเงี้ยเหมือนกล่องบุหรี่เลยอะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตั้งใจให้เหมือนหรือแค่เขาอาจจะมองว่ามันเก๋ดี แล้วก็พอเปิดมาด้านในเนี่ยนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 3 เบอร์ค่ะ มีแค่ 3 เบอร์เท่านั้นรุ่นนี้ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 1 ออกชมพู เบอร์ 2 ออกส้มๆ เบอร์ 3 ออกแดงๆนะคะ กล่องเนี้ยน่ารักมากๆ ขอบอกเลยว่าตั้งแต่หลังจากที่เขาหายไปโดนกระแสแบบว่าครีมของเขาไม่ค่อยเลิศอะแล้วพอเขากลับมาปั๊บนะ บอกเลยว่าเขาทำ image ของแบรนด์ดีมาก ลองเข้าไปดูใน IG ในอะไร แพ็กเกจกล่องอะไรคือดีขึ้นมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่แพ็กเกจนะ อย่างไอตารีวิวตัว base tint รุ่นใหม่ของเขาก็ทำดีขึ้นมามาก ตัวนี้ไอตาก็เลยค่อนข้างคาดหวังว่าน่าจะดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กล่องนี้ทำมาน่ารักมากๆ มีการปั๊มนูนข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็แบบเป็นสีโฮโลแกรม แล้วก็ด้านข้างเนี่ยทำไล่สีออกมาสวยมากเลยอะทุกคนดูดิเนี่ยทำเป็นไล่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 สีของสีแต่ละเบอร์คือใส่ใจมากๆ สวยมากๆ การที่แบบว่าทำกล่องตามสีเนี่ยถือว่าเป็นการที่เขาแบบลงทุนมากเลยนะ การที่คุณจะมาแบบอันนี้สีหนึ่งอันนี้สีหนึ่งสีหนึ่งต้นทุนการผลิตต้นทุนการพิมพ์กล่อง มันก็ไม่ได้ถูกนะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในเนี่ยค่ะแท่งก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะน่ารักมากนะคะเป็นแท่งแบบอะคริลิกใสๆแล้วก็มีการแบบว่าสกรีนชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่น Lip Glaze นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะในแบรนด์เขาเขียนว่าเป็น gloss เนื้อเจลลี่นุ่มๆน่ากินไม่เหนียวไม่เหนอะไม่เยิ้มไม่ชีสไม่ชีสคืออะไรอะอยากชีสได้ไหมชอบกินชีสอะสีแน่นกบปากได้ดีแล้วก็ยังมีความฉ่ำวาวคือหลักๆอ่ะมันเหมือนเป็น gloss แต่ว่าสีมันจะแน่นอ่ะเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่าง liquid lipstick แล้วก็เอาความฉ่ำๆของ gloss มาใส่นะคะแล้วก็มีการทำให้ปากฟูแล้วก็ปาก plump ขึ้นด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะยิบยิบปากหรือเปล่าไม่แน่ใจคำว่า glaze เนี่ยนะคะ glaze เนี่ยแปลว่าเคลือบเหมือนเวลาเราไปซื้อโดนัทรุ่นที่มันเขียนว่า glaze เนี่ยมันก็จะเหมือนมันจะเคลือบ ซีรัปหรือว่าเคลือบน้ำตาลหรือเคลือบความหวานไว้ด้านนอกอะไรแบบนั้นอันนั้นคือความหมายจริงๆของคำว่า glaze ซึ่งโดยปกติแล้วลิปรุ่น glaze ที่ไม่ได้หมายถึงของแบรนด์ La Glace อย่างเดียวนะหมายถึง in general เลยอะแต่อาจจะไม่ได้แบบผลึกสีเข้าไปบนริมฝีปากเหมือน tint แต่ตามไม่แน่ใจว่าอย่างของ La Glace เนี่ยสีเขาจะผลึกเข้าไปในปากเหมือน tint หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมีทั้งหมด3สีเดี๋ยวไอตาลองแกะป้ายให้ดูก่อนเลยอันนี้ก็จะเป็นทั้ง3สีของเขานะคะเบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3เรียงเลยนะคะเบอร์1จะออกชมพูเบอร์2จะออกส้มๆแล้วก็เบอร์3เนี่ยตอนแรกนึกว่าจะออกแดงๆแต่ว่าจริงๆแล้วออกเป็นน้ำตาลไม่ไหม้เสียมากกว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะรู้สึกว่าค่อนข้างฉีกกฎ range สีเพราะว่าปกติแบบก็ต้องชมพูส้มแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เป็นออกน้ำตาลแต่เดี๋ยวลองดูจริงๆไงตาค่อนข้างชอบสไตล์การแต่งหน้าของน้องไอติมนะแต่ตารู้สึกว่าเขาแบบแต่งหน้าเก่งแต่งหน้าสวยแล้วก็แบบเขาเป็นคนที่เลือกโทนสีสวยเดี๋ยวเรามาลองดูว่าสีที่เขาเลือกมา3อันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไอตาขออนุญาตเอา remover เช็ดตรงนี้ดูก่อนนะคะว่าสีเนี่ยจะติดทนเหมือน tint ไหมโอเค อันนี้เนี่ยสามารถเช็ดออกได้แล้วก็สีเนี่ยไม่ stain หมายความว่าตัว lip glaze เนี่ยอย่างที่บอกคือมันจะเคลือบด้านนอกแต่มันจะไม่ได้แบบผลึกเข้าไปเหมือน tint ที่แบบเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออกซึ่งส่วนตัวนะตาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ tint คือแบบน้องๆแบบว่าใส เกาแต่งหน้าใสๆอะบางคนอาจจะใช้ tint ด้วยความที่มันติดทนแล้วก็สีมันดูน่ารักแต่ว่าอย่างไอตาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ tint เพราะว่าบางทีไอตาแบบ swatch ลิปสติกแบบ10สี20สีไอตาจะไม่ค่อยชอบสีที่มัน stain มากเพราะเวลาบางทีมันลบแล้วมันลงสีต่อไปแล้วมันอาจจะทำให้เพี้ยนมันยากต่อการทำงานเราแล้วเราแบบสายฝอด้วยเนาะเราก็เลยไม่ค่อยสะดวกกับ tint แต่พอเห็นเขาเขียนว่า lip glaze ก็เลยดีใจว่ามันจะวาวๆมันจะฉ่ำๆมันจะเหมือนสายเกาแต่ว่ามันจะไม่ผลึกเข้าไปในริมฝีปากเรา <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบอร์แรกก่อนนะคะ สีน่ารักมาก สีแบบน่ารักมากถูกใจมากเลยอะเข้ากับสีตานี้เลยอะแล้วคือเนื้อดื้อมากค่ะ เนื้อคือเป็นความฉ่ำๆแต่ไม่ได้ฉ่ำเท่ากลอส ไม่ได้ฉ่ำจนมันไหลอะเข้าใจปะบางทีตาใช้กลอสบางยี่ห้อ คือมันเยิ้มจนแบบมันไหลไหลลงมาแบบติ่งๆตรงปากแล้วไหลมาเลอะคางอะคุณเคยทากลอสแล้วไหลเลอะคางปะไอตาเคย คือไอตาเป็นคนที่ทาปากไอตาทาเยอะ ทาใหญ่ทาแน่น แล้วสีดีมาก ทุกคนแล้วมันจะมีความรู้สึกเย็นๆบนปาก แต่มันไม่ได้ถึงขั้นยิบยิบบนปากเหมือนพวกแบบว่า lip plumper ของเมืองนอกของแบรนด์ฝรั่งที่แบบว่าเหมือนทาแล้วมันจะไปยิบยิบให้ปากตุยๆอ่ะอันนี้มีความเย็นๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้ยิบขนาดนั้นถามว่ามันจะ plump ปากให้มันดูแบบว่าใหญ่ตุ๋ยขึ้นมาไหมไม่ มันไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่เนื้อเขาจะเป็นวาวๆเนี่ยนะคะ มันจะช่วยแบบสร้างเอฟเฟกต์ให้ปากเราดูแบบดูฉ่ำๆดูน่าจุ๊บแต่ไม่ได้ฉ่ำขนาดเท่าลิปกลอสซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหลิปกลอสมันเยอะเกินไปสำหรับหนูอะพี่มันแอบใช้ชีวิตลำบากมันแบบมันเหนอะปากไปหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบว่าความตรงกลางความพอดีของความที่ไม่ฉ่ำเกิน ไม่ย้วยไม่เยิ้มจริง ๆ อย่างที่เขาบอกอะไม่เยิ้มไม่ชีสไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าชีสแปลว่าอะไรศัพท์เด็กวัยรุ่นสมัยนี้หรือเปล่าป้าตามไม่ทัน <laughs> ไปสีถัดไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์2นะคะ ชื่อสี Melt มันก็เป็นส้มที่ชัดอะอันนี้ขนาดว่าตาพยายามทาแบบไม่เต็มปาก อันนี้ไม่เต็มปากแล้วหรอแม่ สวยดีนะสำหรับใครที่ชอบสีแบบสไตล์ออกจมๆอิดอิดมันก็ไม่ได้อิดมากแต่มันก็จมๆอะสดใสเออจริงๆสีนี้ก็เข้ากับสีตานะ เพราะว่าตาแบบแต่งตาสีแดงอะเฮ้ย happy นี่ว่าหลายๆคนน่ะน่าจะกรี๊ดสีนี้กัน แต่ส่วนตัวตาเฉยๆอาจจะเป็นตาไม่ค่อยได้ชอบโทนสีส้มเพราะว่าปากส้มอะทาแล้วมันหน้าขาว ดิฉันไม่อยากหน้าขาวเนี่ยตอนนี้หน้าดิฉัน bright มากคอคือดิฉัน bright มากแต่ว่าถามว่าสวยไหมก็สวย อาจจะไม่ได้หยิบใช้บ่อยๆแต่นี่ว่าคนน่าจะชอบเยอะพวกเธอชอบสีฉันรู้ว่าพวกเธอชอบ ถ้าพวกเธอชอบพวกเธอกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยแล้วอ๋อมา ทุกคนคะสีนี้คือถูกจริตมาก ตอนแรกที่สวอชบนหลังมือเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันแบบน่ากลัวแม่ น้ำตาลไปเปล่าแม่ มันแบบมันไหม้ไปเปล่า แต่พอลงจริงๆ สวยมาก มาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะ ใกล้ๆคือแบบสวยมาก เป็นสีแดงๆ อมน้ำตาล คือมันจะไม่ใช่น้ำตาลแบบไหม้แก่ๆไปซะทีเดียว แต่มันก็จะติ่งๆ แดงๆเลิศไม่ไหว อันนี้ขนาดนะว่าทาน้อยแล้วนะ สีค่อนข้างชัดเลย ใครอยากได้เบาๆ ทานิดเดียวพอ แล้วเอานิ้ว blend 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 นะคะ อ่ะ ก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเขาเลือกสีมาดีจริงๆนะคะ เหมือนแบบสไตล์น้องไอติมอ่ะ เขาจะแบบเหมือนแบบสีอมๆ ตุยตุย นัวนัวคือเรารู้สึกว่าเด็กสมัยใหม่อะเลือกสีลิปได้เก่งมีความแบบมีมิติในสีอะและอย่างเงี้ยคือทาง่ายสวยเลย ดีมากสีนี้ดีมากโอ๊ยโอ๊ยแล้วคือแบบพูดว่าสีนี้ดีมากเหมือนมี20สีเปล่าค่ะมีแค่3สีดีไปแล้ว2สีโอ๊ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสีไหนจะเป็นสีในใจไอตาค่ะ นี่เลยค่ะสีโปรดของไอตาน้องเบอร์1นะคะชื่อสี Bare เลยนะคะ Bare ที่แปลว่าเปื่อยลอนจอนนะคะซึ่งไอตามองว่าสีนี้นะเขาอาจจะหมายถึงว่าทาแล้วเหมือนแบบเหมือนไม่ได้แต่งหน้าเบาๆสีมันอ่อนๆแต่มันก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะคือทาก็รู้แหละว่าทาปากอะแต่จะบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้ของ La Glace นะคะชื่อว่ารุ่น Lip Glaze เนี่ย ปังเกินเรื่อง เฮ้ยประทับดีนะทำมาแค่3สี ตอนแรกทำมาแค่3สีเรายังรู้สึกว่าโหยมันจะมีสีที่ถูกใจเราไหมนะ เพราะเราก็เป็นคนเรื่องเยอะอยู่ประมาณนึงแต่ปรากฏว่านะคะมี3สีถูกใจเราไป2สีเลย เรียกว่าแบบเอาใจพี่ไปแล้ว มอบโลไปเลย อันนี้คือตาชอบมากนะคะ เขาขายอยู่ที่แท่งละ300กว่าบาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ตารู้สึกว่ากลางๆ มันไม่ได้ถูกมากหรอก แต่มันก็ไม่ได้แพงอะ่ะ ประกอบกับแพ็กเกจแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อที่ตารู้สึกว่าเป็นความกลมกล่อม เป็นเนื้อที่หลายๆ คนน่าจะชอบถ้าเป็นคนเรื่องเยอะแบบไม่ชอบอะไรแห้งเกิน ไม่ชอบอะไรเหนอะเกินฉันไม่ชอบอะไรฉ่ำเกิน อันเนี้ยจะชอบคือได้เอฟเฟกต์ที่ดูฉ่ำที่ดูเหมือนทาลิปกลอสเยอะๆ แต่จริงๆอะเบาสบายปากมากเลย คือแบบไม่ได้มีความแบบเหมือนทาอะไรอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีความแบบเหมือนแบบรู้สึกริมฝีปากอยู่ตลอดเวลาคือมันสบายมาก แล้วปากฉ่ำๆแบบนี้มันทำให้เราดูอ่อนเยาว์ถ้าต่อให้ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเยอะเท่าไอตา มันก็แบบสามารถใช้ได้ไอตารู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อแบบอย่างคนแต่งหน้าอย่างดิฉันทาก็ข้าวเพราะว่าสีมันชัดใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครไม่ได้แต่งหน้าหรือแต่งหน้าน้อยมากน้องๆแบบนักเรียนวัยใสอะไรเงี้ยทาเบาๆเอานิ้วเบนเกลี่ยๆมันก็ได้นะคะไอตารู้สึกว่าไอตาชอบตัวนี้มากๆเลยถึงแม้ว่าอย่างเบอร์2ส่วนตัวไอตาไม่ชอบแต่ไอตาว่าก็น่าจะเป็นอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะเห็นว่ามีโปรถ้าซื้อ3แท่งเหลือแค่900กว่าบาทไอตาว่าก็เป็นโปรที่คุ้มดีแต่ถ้าแบบใครแบบโหหนูจะเอาไปทำอะไรอะพี่3แท่งหนูไม่ค่อยได้แต่งหน้าก็ซื้อแท่งเดียวสีที่ถูกใจดูจากรีวิวไอตานี่ก็ได้นะคะไอตาว่าถ้า safe ๆง่ายๆเบอร์1ทาได้ง่ายผิวขาวทาได้ผิวเข้มทาได้สวยแล้วก็ดูดีในทุกๆสถานการณ์เชียร์อันนี้บอกเลยว่าชมอันนี้บอกเลยว่าอวยนะคะไม่ได้ชมเกินจริงแต่ว่าชมตามที่ได้ลองตามที่สัมผัสถ้าของดีเราก็พูดเต็มที่ว่าของดีแล้วเราก็สนับสนุนแล้วก็หวังว่าเขาจะขายดีๆทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปได้เงินก็อะไรกับเขาเลย สำหรับวันนี้ตาไปแล้วนะคะ ก็เอาลิป glaze ของ La Glace งงไหมลิป glaze ของ La Glace ลิป glass ของ La Glace นะคะ มารีวิวตาม request ตามคำขอของทุกคนแล้วเพื่อนๆชอบเบอร์ไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างกันหน่อยเร็วไอตาอยากรู้ว่ามีใครชอบเบอร์หนึ่งเหมือนไอตาไหมคอมเมนต์บอกด้านล่างกันหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้เป็นกลจกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะ กด subscribe กดสั่น กระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อยากให้รีวิวอะไรกันก็บอกได้นะคะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.